สวัสดีจ้า วันนี้มาเจอกับอ้อนอีกแล้วนะคะ วันนี้อ้อนพามาเที่ยวค่ะ มาเล่นน้ำตาดค่ะ รื้อฟื้นสมัยเป็นเด็กน้อย มาตะลูดจนดากขาด ม่วนหลาย มาเด้อ มาเด้อ มาเล่นน้ำนำกัน เอาบรรยากาศอยู่บ้านมาฝากจ้า ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า